เอาละผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ เราจะขุดร่องบริเวณตรงนี้นะผมขุดร่องบริเวณตรงนี้ออกนะผมป๊าบนี่มันจะได้แบบว่าเสร็จสมบูรณ์สักทีนะ ผมก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยผมนะเดี๋ยวขุดออกกันเลยครับผมป๊าบจะได้เอาท่อมาวางกันนะผม แต่ว่า คลิปที่แล้วเราไอ้ขุดตรงนี้ไว้นะผมขุดตรงนี้ไว้นะผม มันต้องเอาไอ้นี้ออกก่อนนะเอาดินกองนี้ออกก่อนนะครับ มันถึงจะขุดได้นะมันถึงจะขุดได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีที่วางดินครับผมนะโอเคผมยาวไปเลยนะ แป๊บนะผมไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีที่วางดินผมขุดโยนไปฝั่งนู้นก่อนนะครับโอเค ไม่อยากนึกถึงเลยว่าตอนถมจะเป็นยังไงนะ <laughs> โอ้โห แม่นึกถึง <laughs> ตอนถม ก็เดี๋ยวพาขุดคลองครับผมนะเดี๋ยวพาขุดคลองนะครับเดี๋ยวพาขุดคลองนะครับผมก็ ล่ำกันเลยครับผม คลองเนี่ยคลองอะไรวะคลองแสนแสนละ <laughs> คลองอะไรนะผมคลองรูปตัวยูผมนะเดี๋ยวพาขุดนะเดี๋ยวพาขุดนะครับผมเดี๋ยวพาขุดดินแข็งซะเหลือเกินเนาะ โอ้โหดินเพิ่งเทมาเมื่อกี้ผมโคตรแข็งเลยนะโอ้โหไม่น่าเชื่อครับผม โอเค ตูดเดียวติดนะตูดเดียวติดนะโอ้โหไม่เหลือว่ะ โอเคถอยมาอีกแวบ โอเควันนี้เราก็จะขุดล่ำกันแล้วผมนะล่ำมาเลย ไว้ ชืบเนี่ยผมขุดล่ำกันแล้วก็อาจจะลึกมากพอสมควรเลยแหละนะผมเนี่ย โห เดินไปอีกก็ได้นะเดินไปอีกก็ได้นะโอเคนะ โอเคผมยาวไปแล้วผมนะ ขุดไปเลยครับโยนไปไกลเลยครับผมดินอ่ะโยนไปไกลเลยครับผม โอเคผมขุดให้มันเท่าๆกันกับไอ้ฝั่งนู้นนะปึ๊บนะเท่าไม่เท่าก็ได้เท่านี้แหละวะ นะครับแฟบโอเคผมโยนไปผม แฟบเฮ้ยเดี๋ยว ก็ว่าอยู่มันแปลกๆเนาะ <laughs> โอ้โหเดิน โอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ย โอ้โห จ้างให้มันก็ไม่เดินให้หรอกมันก็จะฟรีลอยๆอยู่อย่างนี้แหละ เอาค้ำผม ค้ำก็ค้ำไม่ได้เอาค้ำค้ำได้แล้วเอาค้ำได้เดินได้ไหมเอาไปเอาเดินได้ไหมเอาเดินได้ไหมเอาเดินได้ไหม เดินได้ไหมเอาโอ้โห ปัญญาอ่อนชิบหายเลยรถโอ้โห นะผมไม่นับเป็นช็อตเด็ดนะไม่นับเป็นช็อตเด็ดครับผมนะเอาออกอย่างเดียวเลยครับผม เดินไปใหม่ครับ <laughs> โอ้เสียเวลาไหมเนี่ย เสียเวลาไหมเนี่ยเสียเวลาไหมเนี่ยไม่นับเป็นช็อตเด็ดแล้วผมขี้เกียจครับ <laughs> ขี้เกียจเอาขึ้นครับผมนะ ไปเดินใหม่ นะครับไป เดินไปใหม่เดินไปใหม่นะครับโอ้โหอะไรของพี่แกครับเนี่ย โอ้ยเนาะเดินไปใหม่ครับผมเดินไปใหม่นะไม่เป็นไรหรอกนะครับ เดินไปใหม่โอ้โหแล้ววาร์ปแม่งก็มาวาร์ปด้านนอกด้วยนะโอ้โหอะไรของพี่แกครับเนี่ย แล้วทางตรงนี้ของเราก็ยุบด้วยนะ <laughs> จักอะไร <laughs> มีแต่ปัญหาผมมีแต่ปัญหาปัญหาย่อมมีทางแก้ผมแต่ว่าขี้เกียจแก้นะ แป๊ะโอ้โหสวิงก็สวิงไม่ได้ ว่าจะสวิงไอ้ตูดมันติดครับผมตูดมันติดนะโอเค ยังดีนะที่เรามีทางเดินข้ามอ่ะยังดีนะยังดีครับผมดีตรงนี้แหละนะ ที่เรายังมีทางเดินข้ามไปอยู่นิดนึงครับผมนะแฟบนะครับ นี่ผมทางที่เราจะเดินข้ามนะผมเนี่ยทางนี้แหละ ผมก็เดินใช้ความระมัดระวังนะผมใช้ความระมัดระวังนะครับ แฟบเดินไปเลยเดินไปเลยแฟบเดินไปตึกตึกตึกเดินไปนะครับผมตึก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 เราไม่สามารถยืนขุดตรงนี้ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกเอานะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะตกเอาเดี๋ยวจะซวยอีกนะครับ โอ้โหเราต้องโอ้มันจะหลุดทำไมวะ เฮ้ยหนัวโอเคมา ทีนี้ขุดดินต่อนะขุดดินต่อนะปึ๊บแฟบโอเคขุดดินต่อผมมา จื้อเราไปยืนใกล้กันครับเมื่อกี้นะมันก็เลยแล้วก็พื้นที่ไม่เรียบด้วยนะครับ ผมโอ้โหมันจะถ้ามันยืนไกลมันจะขุดถึงเหรอลูกพี่ ยืนไกลก็ขุดไม่ถึงอีกอะไรวะเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้วคนเดินอีกแวบอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะแวบโอเคแวบอย่าหล่นนะ แวบโอเคผมมาปึ๊บดึงขึ้นมา อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละถูกต้องที่สุดนะผมแวบนะผมแวบสบายสบายชิวๆผมไม่ต้องรีบนะผม แวบนี่นะครับปึ๊บโอเคนะครับปั๊บนี่ครับโรยๆผมตักโรยๆไปนะครับผม ตรงนี้ก็ขุดออกด้วยครับผมขุดออกให้หมดเลยผมขุดออกให้หมดเลยนะครับ ขุดไปแล้วผมชิวๆสบายๆผมไม่ต้องรีบนะชิวๆสบายๆนะครับโอ้โห ครับระวางท่อมาได้เยอะแล้วผมว่า ขุดออกแล้วผมนะ ไฟ แววนะครับ โอ้โหไปทีละบงกีทีละบงกีแบบนี้นะผมทีละบงกีนะ ฟ้า โอ้โห ชิวๆสบายๆผมนะครับจืบได้ยังวะดูระดับมันก่อนนะ เราต้องไปขุดฝั่งนู้นว่ะทุกคนระดับได้แล้วนะครับเราต้องไปขุดฝั่งนู้นด้วยแต่ว่าผมเอื้อมไม่ถึงไงมันเอื้อมได้แค่นี้นะครับ รถมันเอื้อมได้แค่นี้ครับผมแวบ แววโอเค โอเคยาวไปแล้วผมนี่จ้วงลงมาผมป้าโอ้โห เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามไปขุดฝั่งนู้นอีกนะผมเดินข้ามไปขุดฝั่งนู้นอีกนะครับ โอ้โหนี่มันขุดได้เท่านี้ครับผมนะ บูมมันลงสุดได้เท่านี้ไง นะครับบูมลงสุดได้เท่านี้ผมได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละวะฟ้าฟืดฟืดโอเคชื่องับลงอยู่ผมดึง control ขึ้นมาครับผม ฟ้าโอเคยาวไปผม จงจ้วงไปผมจงจ้วงไป ฟ้า โอเคนะครับจืบนี่ดึงมา คือระดับตอนนี้มันได้แล้วผมแต่ว่าเราขุดไปไม่ถึงครับผมนะเราขุด อ๋อไม่เป็นไรขุดไปทีละข้างก็ได้เนาะนะผมขุดไปทีละข้างเดี๋ยวค่อยเดินกลับไปขุดฝั่งนู้นก็แล้วกันเนาะ โอเคขุดมันดีนะขุดมันเหมือนกันนะ <laughs> ขุดโยนขุดโยนขุดมันเหมือนกันนะผมปึ๊บ เดี๋ยวพาขุดคลองผมนะการขุดคลองนะเดี๋ยวพาขุดคลองนะเดี๋ยวงานนี้จบก่อนแต่ว่าไม่จบง่ายหรอก <laughs> ไม่จบง่ายหรอกผมว่าเนี่ย โอเคประมาณนี้แหละนะประมาณนี้แหละนะครับก็เดี๋ยวเกลี่ยๆนิดนึงนะเกลี่ยๆนิดนึงให้เกลี่ยๆให้เขานิดนึงนะครับ ประมาณนี้แหละครับผมนะครับโอเคนะเกลี่ยๆนิดนึงครับผมนะ โอเคเกลี่ยๆนิดนึงครับปึ้ง แล้วโรยๆโอเคผมประมาณนี้แหละแล้วทีนี้ เราก็จะเดินย้อนกลับไปครับผมย้อนกลับไปขุดฝั่งนู้นกันนะครับ แป๊บนะครับผม มันต้องขุดไปทีละข้างอ่ะนะผมต้องขุดไปทีละข้างนะไปเดินกลับมา แป๊บโอเคครับเดินกลับมาแป๊บตึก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 แป๊บตึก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 โอเค เดินกลับมาครับเดินกลับมาเดินกลับมาแป๊บตึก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 โอเคยังดีนะที่เรามีทางเดินเนี่ย ชิวๆสบายๆผมนะแม่สุดยอดไปเลยมันล่าตึกตึกตึกแม่โอเคนะ แล้วก็ย้อนกลับมาขุดฝั่งนี้ต่อครับผมนะย้อนกลับมาขุดฝั่งนี้ต่อนะครับ ว้าวนะผมนี่เดินมาเดินมาเรื่อยๆครับผมเดินเรื่อยๆครับผมไม่รีบนะผมชิวๆสบายๆครับผมนะ ตรงนี้มันอะไรก็ไม่รู้นี่ <laughs> อ๋อเดี๋ยวเราต้อง ยืนรถใหม่ละมันตกลงไปซวยเลยนั่นเนี่ย ต้องยืนรถแบบนี้ครับผมนะแม่นี่ต้องยืนรถแบบนี้ตกลงไปแล้วมันซวยนะครับ เดี๋ยวซวยเอา <laughs> มาฟ้าเราอาจได้กี่นาทีแล้วนะ8 นาทีแล้วโอ้โหโอเคผมยาวไปครับผมนะ โอเคครับขุดเรื่อยๆผมปึ๊บนะครับโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม ว้าวขุดเรื่อยๆแป๊บโอเค ปึ๊บโอเคนะครับเอาดินวางไว้ฝั่งไหนเอาพอดีเลยทำทางพอดีเลย <laughs> เอาดินทำทางพอดีเลยเนี่ย <laughs> ทางบ้าบอเลยมายุบโอ้โหบ้าจริงๆเลย ชื่อปึ๊บนะผมว่าโอ้โหลงลึกมากครับทุกคนครับดูดิ แต่ว่าลึกได้เท่านี้ถือว่าไม่ลึกนะ โอ้โหลึกได้เท่านี้ถือว่าไม่ลึกนะครับ แฟ โอเคผมยาวไปผมยาวไปเรื่อยๆผมนะครับ ชื่อแฟ บจึมดึงขึ้นมาผมอืบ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  ไปเรื่อยๆแล้วผมไปเรื่อยๆนะครับ แฟ จ้วงไป โอเคประมาณนี้ท่อเราจะลงได้หรือเปล่านะ ประมาณนี้ท่อเราจะลงได้หรือเปล่านะ โอเคน่าจะลงได้นะผมว่านะ ปึ๊บโอ้โห ทางหน้าบาดเสียวมากครับทุกคนครับหน้าบาดเสียวมาก แฟบ น่าเสียว <laughs> โคตรเสียวนะผมสูงแล้วก็ลึกมากเลยนะโอ้เราเหลือฝั่งนู้นไม่ได้ขุดว่ะ ไม่เป็นไรครับผมขุดได้เท่าที่ขุดก็พอนะครับ ตรงนี้ก็ชงให้เขาผมปั๊บนะผมก็เทนะผมนะเดี๋ยวท่อมาวางเลยแล้วกันนะผม เดี๋ยวท่อมาวางในคลิปหน้าแล้วกันนะผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขุดเท่านี้ก็พอนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เอาท่อมาวางกันต่อนะผม แล้วอันนู้นเราจะไปลงไปยังไง เราต้องวางด้านบนนะเนี่ย <laughs> เราลงไปไม่ได้นะครับเราลงไปไม่ได้แล้วนะเนี่ยเราต้องทำทางขึ้นด้านบนแล้วก็วางด้านบนนะครับ ชิบหายแล้วไงทำเอาไงดีวะ <laughs> นะผมแต่ว่ามันน่าจะถึงอยู่มั้งน่าจะถึงอยู่หรอก น่าจะถึงอยู่นะน่าจะนะโอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้ออก โอ้โหเราเดินไปไม่ได้แล้วครับ เดินไปไม่ได้แล้วนะ เดินไปได้หรือเปล่าไม่ได้ครับผมไม่ได้นะเดี๋ยวมันลื่นตกครับผมนะ เดี๋ยวผมจะไปเก็บตรงนั้นนิดนึงอะ เสียงไหมเนี่ยเสียงตายไหมเนี่ย <laughs> เสียงตายไหมเนี่ยรถแมคโครเนี่ย โอเคมันเทด้านหลังนี่เลย ว้าวโอ้ยยืนรถแบบปีนขึ้นมาแบบเสี่ยงตายเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่านะ ขึ้นมาอีกได้ไหม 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 โอ้ยกดเดินไม่เดิน ขึ้นมาอีกน่ะนั่นน่ะ ประมาณช่วงนี้ผม ถึงอยู่นะผม โอ้ยถึงบ้าอะไรเหรอ ป้าโอเคผมเสียงตายไหมเนี่ย <laughs> เสียงตายไหมนี่เสียงตายไหมนี่ ตกลงไปนี่บอกเลยว่าไม่ต้องถามครับผมนะ <laughs> ไม่ต้องถามครับว่าลงไปทำอะไรครับผม <laughs> นะตกลงไปซวยนะผม ชื่อตึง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 โอเคผมแวบ เนี่ยผมตักโรยๆผมตักดินโรยๆไปเรื่อยๆผมนะโรยๆไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหดูดิท่อเราวางไว้นะผม ก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะวางท่อเราโค้งมาตรงนี้ครับผมนะตรง ที่มันเรียบๆนี่แหละนะครับผม เอ้ยตรงนี้มันขุดได้นี่หว่า โอเคครับผม ก็โอเคผมได้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมเราอาจได้กี่นาทีละ11 <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ